นี่แหละครับนี่คือส่วนหนึ่งของการทำงานนะครับ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
เรา ทำงานนะครับ ก็ การดูการทำงานนะครับ ผมก็จะดูแบบใกล้ชิดนะครับ ขั้นตอนสำคัญคือวันแรกในการค้ำยันสกัดปัดสนิม แล้วก็ใช้ เค บี สามหนึ่งศูนย์ แปรงสนิมเหล็กนะครับ แล้วก็ถ้ามีเวลาหรือทันนะครับ หรือน้ำยาแปรงสนิมเริ่มเซ็ตตัวเราก็สามารถเสริม rebar fiber ได้ แต่เนี้ยเราไม่ทำในวันแรก เพราะว่าเราต้องการให้มันแห้งแล้วก็เซ็ตตัวนะครับ เราก็จะมาทำในวันที่สอง วันที่สองก็คือการเสริม rebar fiber นะครับ การเสริม rebar fiber นั้นนะครับมันมีวัสดุในการใช้อยู่ได้สองอย่างคือ Anchor Fix Anchor Fix นั้นนะครับแห้งเร็ว แต่ว่ามันต้องใช้ในปริมาณที่เยอะเพราะถ้าเหลือทิ้งอย่างเดียวนะครับ แต่เราใช้ตัวอีพ็อกซี่ที่ต้องผสมมือนะครับ ซึ่งช่างเทนช่างท็อปผสมนะครับ ได้สัดส่วนเป๊ะเลยนะครับ ใช้เวลาประมาณไม่เกินสองชั่วโมง แห้งแล้วก็แข็งแล้วก็เซ็ตตัวนะครับ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนในการทาอีพ็อกซี่นะครับ อันนี้เป็นการทำงานวันที่สองนะครับ เพราะการทำงานเราจะไม่ไม่รีบนะครับหลายคนเอ้ยทำไมทำช้าจังนะครับ หรือทำเร็วนะครับ ไม่รีบหนึ่งแต่ละขั้นตอนนั้นค่อนข้างใช้เวลา แต่เสร็จตามขั้นตอนก็ประมาณสามวันนะครับ โดยรวมนะครับ ซ่อมประมาณนี้ก็ใช้เวลาสามวันรวมทาสีวันแรกนะครับ สกัดวันสกัดปัดสนิมแปรงสนิมวันที่สองก็ทาอีพ็อกซี่แล้วก็ฉาบซ่อมวันที่สามก็สามารถทาสีได้ เพราะเราใช้สามารถใช้สีทา เนื่องจาก เค บี สิบสอง นั้นแห้งแล้วก็เซ็ตตัวเร็วนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งของการ ทำงานนะครับที่ช่างรู้คู่บ้านนะครับ สัญชัย ขนานกำกับการทำงานด้วยตัวเองนะครับ ใครสนใจก็สอบถามได้ครับ ใช้เวลาในการ ติดต่อค่อนข้างนานนะครับ เกรงใจพี่เขาบอกว่าเฮ้ยโทรมาทำไมตั้งนานนานครับ เพราะว่าผมมีทีมที่ทำแบบนี้นะครับ ที่เป็นทีมเล็กๆนะครับ อยู่แค่ สามสี่ คนทีมเดียว แล้วผมก็ดูการทำงานเองก็เลยใช้เวลานานนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าทำแล้วทำด้วยความตั้งใจแล้วก็ตามขั้นตอนเป๊ะๆแน่นอนนะครับ นี่คือสิ่งที่ช่างรู้คู่บ้านสัญชัย ขนานตั้งใจให้งานซ่อมนั้นออกมาดีมีคุณภาพสนใจก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สาม ไลน์ แอดสัญชัยครับ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณมี